หลุดโฟกัสหน้าออมสุชาขณะที่แอมบอกรัก เจ็ด ปียังไม่พร้อมแต่ง คบหาดูใจกันมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักแอมพิธานกับออมสุชาที่ล่าสุดสื่อนั้นได้เจอกับทั้งคู่และก็ได้อัปเดตเรื่องความรักพร้อมแต่งหรือยัง ซึ่งหนุ่มแอมนั้นก็ได้เผยว่าไปเรื่อยๆยุ่งเรื่องงานทั้งคู่รอความพร้อม ไม่กดดันเราเข้าใจทุกคนมีหลายอย่างต้องทำเราปรับกันเรื่อยๆมีบางอย่างที่เหมือนและไม่เหมือนกันออมเป็นคนง่ายๆสบายๆไลฟ์สไตล์เข้ากันได้เราก็ดุบ้างสาวออมนั้นก็บอกว่าพี่แอมจะดุเรื่องเวลาหลังจากที่คลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยสังเกตสีหน้าของออมพร้อมทั้งคอมเมนต์แบบรัวๆกันเลยล่ะค่ะสายตาออมคือแบบ ออมเขารอมานานแล้วผู้ชายไม่ขอสักทีไม่น่าจะรอดดูไม่เหมือนคู่รักจริงค่ะเฮ้อตอบกว้างมากเรื่อยๆนี่กี่ปีคะ คนระดับนี้เขารวยต้องเลือกหน่อยคนที่จะมาเป็นแม่ของลูก ถ้าเลือกนานขนาดนี้เสียเวลามากเลยนะ สายตาดูไม่คลั่งรักเลยออมน่ารักขนาดนี้แต่งเถอะตอนอ้ำอยากแต่งมาก สายตาออมบอกรอนานแล้ว ออมรอนานแล้วนะ อายุขนาดนี้แล้วถ้าบอกคบไปเรื่อยๆฉันบายค่ะเป็นต้น ยังไงก็ตามความรักและเรื่องแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนก็ต้องรอรุ้นรอดูกันอยู่ห่างๆน่าจะดีกว่านะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ